การมองเห็นถูกปิดกั้น ทำแบบนี้ช่วยได้ ช่างมนลองแล้วมันได้ผลเพื่อนๆ ไปดู สวัสดีทุกคน มานี่มานี่มานี่ ช่างมนมีเรื่องจะบอก ช่างมนอ่ะไม่มีการมองเห็นมาเป็นเดือนแล้วครับทุกคน แล้วมันมีอาจารย์ท่านหนึ่ง ผมเข้าไปถามเขา รู้ไหมเขาบอกไง เขาบอกว่าให้เราอ่ะลงคลิปเยอะๆ ลงเยอะๆ วันหนึ่งประมาณสัก เจ็ด ประมาณเออห้าห้าถึงเจ็ดคลิปต่อวัน โอ้เยอะอยู่นะห้าถึงเจ็ดคลิป แล้วเมื่อวานอ่ะเมื่อวานเออเมื่อวานช่างมนลงไปเจ็ดคลิป ช่างมนลองลงดูวันเดียวเลยเจ็ดคลิป ก็ลงหลายสาระอะไรปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนแหละทุกคน แล้วการมองเห็นมันกลับมาจริงๆ กลับมาเห็นจริงๆครับเพื่อนๆดูด้านบนนะ เดี๋ยวผมจะ แคปรูปใส่ไว้ให้ดูด้านบนนะเพื่อน เปิดการมองเห็นให้ผมแล้วนะครับ ได้ผลจริงนะ เพื่อนๆลองไปทำตามช่างมนดูนะครับว่า ลงคลิปเยอะๆวันหนึ่งก็ อย่าต่ำกว่าห้า แต่เมื่อวานน่ะน่าจะลงไปเจ็ดเจ็ดหรือแปดนี่แหละ
Okay.
โอ้เหนื่อยนะเพื่อนๆลงคลิปวันละเจ็ดถึงแปดคลิปนะ คือวันถัดไปเราจะไม่มีอะไรลงกันเลยนะคือสมองมันจะตื้อตันคิดอะไรไม่ออกกันเลยอ่ะ คือเนี่ยวันเนี้ยเนี่ยตื่นเช้ามาผมยังคิดอะไรไม่ออกว่าผมจะลงอะไรดี โอ้ตื้อเลยอ่ะเนี่ยนี่ สมมุติถ้าเราเราลงแบบนี้ทุกๆวันภายในน่าจะสองสามวันผมว่าไม่มีอะไรลงแน่นอน <laughs> วันละเจ็ดคลิปแปดคลิป แต่บางคนมีนะ ที่ที่เป็น creator อยู่ในเพื่อน ของผมเนี่ย ผมเห็นเขาบางทีลงเป็นสิบเลย โอ้โหเห็นแมวก็ถ่ายแมวเห็นหมาก็ถ่ายหมา <laughs> โอ้ เฮ้ยไม่ไม่ใช่หรอกถ้าเราลงเยอะขนาดนี้มันมัน มันไม่ดึงดูดความสนใจของมันไม่มีประโยชน์อ่ะเพื่อนๆใช่ไหมล่ะแต่ข้อดีก็คือ Facebook เขาเปิดการมองเห็นให้เรา เออเนี่ยข้อดี ฝากไว้คิดนะเพื่อนๆนะไปลงกันด้วย หวานเจี๊ยบ